ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ SketchUp ครับ วันนี้งานเร่งด่วนครับวันนี้ครับ เราอยู่ที่การ ปรับปรุงออกแบบนะครับ ต่อเติมหลังคานะครับ หลังคา ระหว่างอาคารครับ ตรงนี้ อาคารเดิมครับ อาคารเรียนหลังเดิม ตัวนี้เป็นอาคาร โรงอาหารนะครับ นี่ก็คือก็จะมุงหลังคาตัวนี้ครับ โครงสร้างได้ได้ทำไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ครับ วันนี้จะมา มุงหลังคาครับ เรามามุงหลังคากัน โดยใช้ Profile Builder นี่นะครับ ตัวสอง Builder สอง ก็พอแล้วนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ มุงหลังคา นะครับ โดยนะครับจะ ใช้คำสั่งนี้นะครับ เริ่มมุงเลยนะครับ ก็ จะมุง ทางนี้ก่อนเนาะ เริ่มฝั่งนี้ก็ไปไปเรื่อยๆนะครับ ทับไปเรื่อย นะ เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นทางขวา โอเคครับ ขวาครับ ไปเลยครับ ตัวนี้ยาวไปเลยนะครับ ผมจะมุงยาวไปเลย ไอ้ตัวนี้เราเราสามารถสร้าง สร้างเองได้นะครับ ตัวนี้ครับ แบบแบบเมทัลชีตนะครับ นะ เนี่ย ก็เป็นแผ่นยาวอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต่อออกมาครับ เราจะทำยาวไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าปกติแล้วมันจะยื่นออกมาสัก ยี่สิบ เซนนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าจะเอาออกมาครับ ก็คลิกตรงนี้ครับ อ่ะ เห็นนะ เดี๋ยวหมุนอีกนิดนึง ให้มันเอียงมานี่นิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง extend นะครับ ออกมาอย่างนี้ครับ จุดสอง จุดสองเลยก็ได้ครับ ไม่ได้ใส่รางน้ำครับ ข้างหน้าก็ให้พอดี เออยืมมาจากไหน อ่ะ ต่อไปครับ ต่อไปก็จะคัดลอกครับ ใช้คำสั่ง move and copy นะครับ ตัวนี้มุงพอดีแล้วนะครับ ก็จะคัดลอกจากตัวนี้แหละครับ มุมนี้ Control นะครับ ปล่อย กด Control แล้วปล่อยครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ นี่ครับ มาทับรอนนี้ครับ จากนั้นผมกดคำสั่ง ออกคำสั่งดอกจันครับ คูณไปสัก แปดแผ่น Enter ดูครับ มัน เสร็จไหม แปดไม่พอก็ เปลี่ยนเป็นเก้าครับ เปลี่ยนเป็นเก้า ปั๊บ โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่คำสั่งไม่ต่อเนื่องเอาใหม่ครับเริ่มคำสั่งใหม่ อ่ะจับตรงนี้นะครับ ซูมเข้าใกล้ๆครับ จะจับตรงนี้ก็ได้นะครับ control นะครับ คือเอามาใส่รอนสุดท้ายของตัวนี้ครับตรงกลางนะ ตรงนี้นะครับ อ่าอย่าเพิ่งออกคำสั่งนะครับกดชิปนะครับผมใช้โน้ตบุ๊กนะกดดอกจัน กดเก้าครับปั๊บ เก้านี่พอดีเก้าแผ่นพอดี นี่ พอดีเลยนะครับหลังคาครับมุงหลังคาเรียบร้อยครับ ส่วนสีใช้สีอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ ต่อไปครับ ไปเลือก ครอบข้างครับครอบข้างหลังคา ในครอบข้างเนี้ย เราทำเองก็ได้นะ อ่ะ เราก็ไปสร้างตรงนี้นะครับ แนะนำการสร้างนะครับให้สร้างที่จุด สร้างที่จุดนี้นะครับ นี่จุด origin นี้ครับ นะ ก็ ผมจะทำแบบคร่าวๆแล้วกันอาจจะไม่เหมือนตรงเป๊ะตามแบบนะครับ เนี่ยผมจะวาด แบบไว้ก่อนนะครับ อ่าปกติแล้วมันจะเป็นประมาณนี้นะครับสิบเซนสิบเซนนะ มันก็จะเป็นครอบคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มา ยืดออกมานิดนึง ต่อเส้นออกมาก่อน ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ครอบประมาณนี้นะผมจะลบเฟสนี้ออกนะครับ นี่ทำเป็นตัวอย่างนะครับ ในการสร้าง ผมจะสร้างจุดนี้ไว้ก่อนนะเอาไว้ยึด คราวนี้นะครับ select ทั้งหมดแล้วก็ใช้คำสั่ง offset นะครับ offset อ่าสักเท่าไหร่ล่ะ สองมิลลิเมตร ก็แล้วกัน ไม่หนาขนาดนั้นหรอก มันหนาไปทำไม หนึ่งมิลลิเมตร หนึ่งมิล หนึ่งมิลผมว่าถึงนี้นะ อ่าตัวนี้ก็ถึงนี้นะครับ ประมาณนี้สมมุติว่ามันหนาประมาณนี้ โอเค select ครับ แล้วไปที่บวกครับกดบวกตรง Profile Builder ครับครอบ ครอบข้างแล้วกันภาษาไทยนี่แหละนะครับแล้วก็กดโอเค แล้วก็เลือกจุดนะครับจุด จุดตัวไหนที่เรา สร้างได้ง่ายก็คือตัวนี้เมื่อกี้นะครับ นะแล้วก็บันทึกครับ อ่าเลือกที่เก็บครับก็ครอบข้างเก็บตรงนี้แหละในไดซีในไลบรารีนะครับเก็บไว้ตรงนี้ปุ๊บนะ เซฟแล้วเรียบร้อยครับต่อไปเราก็กลับมาที่บ้านของเราต่อนะครับ เนี่ยบ้านของเราต่อ คือทำแบบง่ายๆนะ ผมจะ ปิดข้างหน้าก่อน อที่จริงมันต้อง เชิงชายด้วยนะครับเชิงชาย อ่าต้องมีมีเชิงชายด้วย ลืมเชิงชายแต่ละใส่เชิงชายก่อน อ่าเชิงชายมีมีไหม เชิงชายก็ ไม่มีก็ต้องไปสร้างอีกครับสร้างเชิงชายอีกครับอ่ะ สร้างไว้เลย เมื่อเมื่อกี้ลบไปแล้วนะครับอ๋อ นี่มันเล็กมันจะได้ไหมไม่ได้ดูสเกลเมื่อกี้ เอานะ ปิดไป ต่อไปนะครับก็ สร้าง นี่ เชิงชายนี่มันหนานิ้วหนึ่งใช่ไหมครับจุดศูนย์สองห้าสี่ เอาใหม่ ภาษาอังกฤษนะจุดศูนย์ สองห้าสี่คอมมาครับ คอมมาจุดสองครับยี่สิบนี่แหละ อ๋อเมื่อกี้อาจจะเล็กไปนะ อ่าต่อไปก็จะหักมุมนิดนึงประมาณนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ก็ทำแบบง่ายๆก็แล้วกัน นี่ ปั๊บคุมนะครับกดบวกครับเชิงชายครับ ปั้นลมมันแหละ เชิงชายหรือปั้นลม ก็เลือกจุดครับ ด้าน top อ่าด้าน top บันทึกครับบันทึกไว้ว่าเชิงชายครับ ลายมัน เด้งดีจังเลยอ่ะ ไปสร้างกัน ไปสร้างกันนะครับ อ่าเราจะใส่ตรงนี้ด้วย เชิงชายตรงนี้เนาะ บิ้วไปเลยครับบิ้วไปตามเส้นนี้เลย ที่จริงต้องใส่ให้เรียบร้อยก่อนนะ ครับ เด็กเมาแคนครับอ่ะนี่ครับ ก็แบบนี้ครับง่ายๆครับ ก็เสร็จแล้วนะ เนี่ยใส่เชิงชายไอใส่เชิงชาย นี่แล้วก็บิ้วไปครับตามนี้ครับ เอาตามนี้ก่อน นะครับ ไปตามเส้นนี้ก่อนครับ ล็อกแกนนะครับซ้ายเขียวขวาแดงครับ มันเอียงครับมันก็ล็อกแกนไม่ได้ก็ต้องไปตามเส้น ตามเส้นนี้นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปึ๊บ ไปตามเส้นนี้ครับปึ๊บมันออกนอกเส้นครับค่อยต่อเอานะครับค่อยต่อต่อได้มันไม่ยากครับ เนี่ยตัวนี้ก็ต่อใช้ตัวนี้ครับ extend ตัวนี้นะครับยืดมา ยืดมาตามนี้ครับ เนี่ย ให้มันมาประมาณนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ นี่มันยืดได้หดได้ครับ นี่คือข้อดีของ Profile Builder นะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็ใช้คำสั่ง เนี่ยผมจะใช้คำสั่ง flip มีไหม มีคำสั่ง flip ไหม อ๋อ flip ไม่ได้เอามา mirror ไม่ได้เอามานะครับเดี๋ยวเราทำใหม่ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ก็สร้างนะครับสร้างตรงนี้เลย เอาตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ หรือตามเส้นนี้ไปเลยก็ได้นะครับมันจะได้ง่ายครับ ตัวนี้มันสิบเจ็ดเมตรใช่ไหมครับพิมพ์สิบเจ็ดเมตรเลย เตอร์เลย สิบเจ็ดเมตรครับ สิบเจ็ดจุดหก ไปเลยยาวไปเลยนะครับนี่ครับ โอ้มันยาวกว่า สิบเจ็ดจุดหก อีก ต่อครับ นี่ครับ extend ใช่ไหมกดตัวนี้ ต่อได้ไหม นี่ครับได้ครับ ก็ต่อมาครับต่อมาให้มันถึงเนี่ย อ่าต่อไป อ่ะตอนนี้ก็น่าจะคลิปยาวแล้วล่ะนะครับ ว่าจะสอนใส่ นี่เฉยๆนะครับ สอน การสร้างหลังคาเฉยๆไม่ใช่แล้ว เอาออกไปก่อนนะครับเอาตามนี้ก่อนนะครับตามเหล็กนี้ไปก่อน ปึ๊บนี่หรือใครจะต่อยาวไปด้านข้างด้วยก็ได้นะครับนี่ครับ ต่อยาวไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ต่อยาวมานี่ นี่ครับได้เลย ไม่มีปัญหา เสร็จเรียบร้อยนะครับการใส่เชิงชาย ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ทำง่ายๆนี่แหละไม่มุงอะไรนะครับ นี่คือ โครงสร้างจริงนะครับหลังคาจริงจะเป็นประมาณนี้ มุงหลังคาแล้ว เดี๋ยว export ออกไป เซฟด้วยนะครับ อืม โอเคเขาใส่หลังคาเสร็จก็ export ไฟล์ไปเอาเลือกมุมนี้ก่อน อ่าสิบสองก็แล้วกัน export ไป อ่ะส่งงาน มุงหลังคา มุงหลังคา ครับ นี่ ก็เสร็จประมาณนี้นะครับ นี่คือข้อดีในการใช้ Profile Builder นะครับ เวอร์ชันสองก็ใช้ใน สองพันยี่สิบสาม ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้มีปัญหาอยู่ครับตัว Profile Builder สาม นะครับ เครื่องใหม่มันทำได้แต่เครื่องนี้มันไม่ได้ นี่ครับ Profile Builder สาม มันก็จะดีกว่าเดิมนะครับ มันเข้าไม่ได้ มันเข้าได้ตัวเวอร์ชันเก่านะครับ ใช้งานได้ประมาณนี้ อ่ะ อีกงานหนึ่งนะครับ งานกันศาสตร์นะครับ ก็เป็นงบผ้าป่า ผมก็จะออกแบบคร่าวๆแบบนี้นะครับ นี่อาคารหลังเรียน อาคารเรียนหลังใหม่นะครับ ก็ทำโครงแบบนี้ครับ หลังคาแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็จะให้ช่างมา มาสร้างสร้างเลยนะครับ ตัวนี้ เนี่ยทำแบบง่ายๆครับ นี่ครับ แบบง่ายๆ งบประมาณก็ไม่น่าจะเกินทั้งสองตัวนี้ประมาณแสนต้นๆนะครับ รวมค่าช่างด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่กี่บาทครับ ยื่นออกมาจากที่สามเมตรนะครับ สามเมตร ประมาณนี้ นี่คือการใช้งาน Profile Builder นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเทคนิคใหม่ๆอื่นจะมาแนะนำอีกเพิ่มเติมอีกนะครับ วันนี้พบกันแค่นี้ก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนสงสัยมานะครับ เดี๋ยวผมถามถามร่างตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ อ่ะ ผมจะสร้าง Profile Builder ตัวนี้มานะครับ อย่างเช่น อันนี้สมมติว่าเป็นเหล็ก อ่ะ เป็นเหล็ก อ่ะ เหล็กนะครับ เหล็ก เหล็กกล่องนะครับ ผมทำล็อกแกนครับ ซ้ายเขียวครับ เอาบนน้ำเงินก่อน เสา ซ้ายเขียว ล็อกแกนเขียวครับ บนน้ำเงินครับ ล็อกแกนนี้ครับ ทำประตูนะครับ ง่ายๆ นี่คือประตู ทีนี้ถ้าจะตัดเหล็กยังไง เดี๋ยวนะ เอาอีกแบบหนึ่งนะครับ แดง มูฟครับ สมมติว่ามัน มันล้น เดี๋ยวนะ เนี่ย สมมติว่า แดงครับ ล็อกแกน ซ้ายเขียวขวาแดงบนน้ำเงินครับ คือต้องการตัดเหล็ก เนี่ย มันก็ตัดง่ายครับ โดยใช้คำสั่ง trim to soil ก็ได้ หรือจะ trim to face ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัดตรงนี้ได้เลยครับ นี่คือการตัดเหล็กมันจะจะง่ายมากเลยนะครับ ตัดเหล็ก นี่ข้อดีของ Profile Builder ครับ แนะนำให้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม